สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมรู้สึกเหมือนกับผมไหม เวลาที่เราเห็นคนทำความดีต่อหน้าต่อตาเนี่ยเราจะมีความรู้สึก อิ่มเอิบใจอย่างบอกไม่ถูกครับ มีความรู้สึกว่าสังคมนี้มันน่าอยู่ โลกนี้มันน่าอยู่ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับกิจกรรมดีๆ ของคนที่คิดดีและก็ร่วมกันทำความดีเพื่อสังคมนะครับ ผมพาท่านผู้ชมมาที่ตำบลบ้านใต้อำเภอสว่างแดนดินครับ ที่นี่กำลังร่วมกันจัด ประเพณีเดือน สิบสอง คือประเพณีบุญกฐินเพื่อร่วมสมทบงานเฉลิมฉลองหลวงพ่อองค์ดำอำเภอสว่างแดนดินครับ งานนี้เป็นงานจิตอาสาไม่มีค่าจ้างค่าตอบแทนแต่ปรากฏว่าพี่น้องบ้านใต้ทุกหมู่เหล่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ผู้หญิงผู้ชาย คนหนุ่มสาวออกมาช่วยกันอย่างขมักเขม้นไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยเลยครับ ใครมีบริวารกฐินก็นำมาสมทบกันโดยไม่ต้องซื้อหากันเลยครับท่านผู้ชม ตอนนี้ท่านนายกสมพรนายกเทศมนตรีตำบลบ้านใต้ ท่านรองสันและทีมงานช่างกำลังช่วยกันซ่อมเครื่องทำไฟ เพื่อติดตั้งบนรถเครื่องเสียงในริ้วขบวนแห่ครับ
น้อยบ่มีอยู่ที่นี่เอ้า
เมื่อวานวันอาทิตย์เป็นงานก่อสร้างนะครับ เป็นงานไม้นะครับ ก็มีพวกผู้ชายออกมาช่วยกันทำคนละไม้คนละมือจนเสร็จนะครับ วันนี้ก็จะเป็นงานตกแต่งนะครับ โดยผู้หญิงที่มาช่วยกันนะครับ ทั้งพนักงานเทศบาล ทั้งผู้นำชุมชน ทั้งเยาวชนนะครับ ออกมาช่วยกันคนละไม้คนละมือมาประดับตกแต่งนะครับ ที่มหัศจรรย์มากก็คืองานนี้ไม่มีโปรดิวเซอร์ไม่มี organize แต่ละคนจะรู้ว่าตัวเองถนัดอะไรรู้หน้าที่ตัวเองก็เข้าไปหยิบจับช่วยเหลือกันคนละไม้คนละมือเลยครับท่านผู้ชม ใครที่ถนัดประดับผ้าจับดอกจับจีบ ก็เข้าไปจับ เหมือนกับมีโปรดิวเซอร์คอยจัดการครับ แต่โดยข้อเท็จจริงแล้วไม่มีเลยนะครับ แต่ละคนรู้หน้าที่ตัวเองถนัดตรงไหนก็เข้าไปแต่งเติมเสริมเข้าไปคนละไม้คนละมือครับ น่าชื่นชมมากครับท่านผู้ชม นี่คือแผนกเสบียงครับ มาช่วยกันทำอาหารให้กับผู้ที่มาช่วยงานนะครับ ส่วนอาหารนั้นก็เยอะแยะครับใครมีอะไรก็นำมาท่านนายกสมพรก็ไปทอดแหเอาปลานิลมาหนึ่งกะละมังใหญ่ ท่านผู้ใหญ่กบก็เอาปลาดุกมาสมทบหลายกิโล ครับท่านสทโสภาก็ทำแกงหน่อไม้ใส่หวายใส่เห็ดฟางนะครับมาหม้อใหญ่เลยครับหม้อเบิ่ม ยังกับหม้องานวัดเลยครับ บางคนก็นำข้าวโพดนำมะละกอ นำผักผลไม้นะครับมาสมทบกัน เรียกได้ว่าเพียงพอสำหรับผู้ที่หมุนเวียนมาช่วยเหลืองานกันร่วมร้อยคนครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับเป็นกล้วยพื้นเมืองโบราณเรียกว่ากล้วยพาโลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยเป็นมะพร้าวเป็นอ้อย เป็นมะละกอเป็นผลไม้อื่นๆนะครับ ล้วนแต่มาจากน้ำใจของชาวตำบลบ้านใต้นะครับโดยไม่ต้องได้ซื้อได้หากันเลยล่ะครับ ทุกคนมีความตั้งใจที่อยากให้ริ้วขบวนกฐินที่ได้รับมอบหมายมานั้นเป็นริ้วขบวนที่ ยิ่งใหญ่อลังการเป็นหน้าเป็นตาให้กับชาวตำบลบ้านใต้ครับทุกคนก็พร้อมใจเสียสละในสิ่งที่ตัวเองมีสิ่งดีๆสิ่งงามๆนำมาสมทบกันคนไหนที่ถนัดจัดดอกไม้ก็มาช่วยกันจัดดอกไม้ครับ ส่วนผู้ชายวันนี้ไม่มีงานช่างก็มาช่วยกันหยิบจับครับข้างบนรถท่านอนุกูลที่รู้เรื่องการจัดเครื่องกฐินและบริวารกฐินก็กำลังขมักเขม้นจัดให้ถูกฮีตถูกครองครับ นางฟ้อนนางรำ ก็มาหัดฟ้อนหัดรำกันอยู่ตรงนั้นล่ะครับอยู่ด้วยกันข้างๆกันนั่นแหละครับ เหนื่อยก็ไปหยิบจับช่วยกันงานด้านอื่นหายเหนื่อยก็มาหัดฟ้อนหัดรำต่อครับ เป็นภาพของคนที่มีความตั้งใจที่จะช่วยเหลือกันเพื่อให้งานมันออกมาดีครับ ไม่มีเสียงบ่นไม่มีเสียงเอ็ดมีแต่เสียงหัวเราะและรอยยิ้ม ของทุกๆคนนะครับคนแรมทางเห็นแล้วก็ชื่นใจอิ่มเอิบใจมากเลยครับท่านผู้ชม แล้วก็มาถึงวันงานจริงครับท่านผู้ชมวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พวกเรามาดูผลงานของความมุ่งมั่นตั้งใจของพี่น้องชาวบ้านใต้กันครับ พวกเราเป็นริ้วขบวนประเพณีเดือนที่ สิบสอง นะครับ ก็อยู่ท้ายสุดพอดีครับ ส่วนเดือนอ้ายเดือนยี่ไล่มาเรื่อยๆ ก็จะอยู่ด้านหน้านะครับ พวกเราเป็นริ้วขบวนสุดท้ายนะครับอยู่ไกลสุดเลยครับ และคนคุมริ้วขบวนให้พวกเราออกมาตั้งแถวตั้งแต่เวลาบ่ายโมงตรงนะครับ ซึ่งวันนั้นแดดร้อนมากครับท่านผู้ชม ระยะทางจากจุดที่พวกเราตั้งขบวนไปจนถึงจุดรวมพล สิบสอง เดือนนะครับ ก็ประมาณ สอง กิโลเมตรกว่าๆนะครับ แต่เนื่องจากริ้วขบวนในวันนั้นมีทั้งหมด สิบสอง เดือน สิบสอง ริ้วขบวน สิบสอง ตำบลนะครับ กว่าริ้วขบวนเราซึ่งเป็นขบวนสุดท้ายจะเคลื่อนที่ได้นะครับ ก็เกือบบ่ายสามโมงนะครับ ยืนตั้งแถวอยู่ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงตรงนะครับ กว่าจะได้เคลื่อนเกือบสามโมงครับท่านผู้ชม ท่ามกลางแดดเปรี้ยงเปรี้ยงร้อนจัดในวันนั้นนะครับ และกว่าจะเดินไปถึงจุดรวมพลนะครับ ก็ปาเข้าไปสี่โมงเย็นกว่าๆนะครับทำเอาพวกเราหลายคนรวมทั้งคนแรมทางด้วยเป็นไข้ไม่สบายงอมแงมกันเลยครับท่านผู้ชม ที่ท่านผู้ชมเห็นแต่งตัวสวยๆงามๆไม่มีสปอนเซอร์นะครับท่านผู้ชมออกค่าใช้จ่ายเองล้วนๆทุกคนครับสัมภาระทั้งหลายที่ถืออยู่นะครับ ทั้งร่มทั้งตะกร้าอะไรทั้งหลายจัดหามาเองทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชม แต่ละกลุ่มที่ได้รับมอบหมายก็จะจัดหากันมาเองครับน่าชื่นชมไหมครับท่านผู้ชม ทุกคนที่มาร่วมงานเปลืองทั้งเงินเปลืองทั้งตัวละครับท่านผู้ชมถ้าไม่ใช่ใจรักหรือเสียสละจริงๆกิจกรรมอย่างนี้ไม่มีทางเกิดขึ้นได้แน่นอนครับท่านผู้ชม ประเพณีบุญกฐินตำบลบ้านใต้ถือป้ายประเพณีโดยครูติ๊กกับน้องปุ้ยนะครับป้ายเทศบาลโดยน้องเฟิร์นนะครับพระบรมฉายาลักษณ์ โดยครูอ้อและท่านสทไพรัตน์นะครับ ด้านหลังเป็นพานพุ่มนะครับท่านสทรัฐวุฒินะครับกับคุณป้าคำผองคุณนายท่านนะครับต่อด้วยริ้วธงทิว สวัสดีครับนายช่างอีทนะครับ ต่อจากริ้วธงทิวก็จะเป็นตุงนะครับโดยผู้นำท้องที่ที่เห็นอยู่นะครับก็เป็นผู้ใหญ่กบผู้ใหญ่นันนะครับหลายท่านนะครับขานชื่อไม่ทันขออภัยด้วยนะครับ ป้ายคำขวัญตำบลบ้านใต้ครับโดยน้องโบนัสและน้องนุ้ยนะครับชุดกวาดตาดนำโดยท่านรองประธานสภาและท่านพงศักดิ์ท่านสายพินปิดท้ายด้วยท่านประเพลินครับ ตามด้วยชุดผ้าไตรนะครับเป็นคณะผู้บริหารนะครับท่านที่ปรึกษาท่านรองสันท่านรองเปิ้ลนะครับ ด้านหลังเป็นท่านนายกสมพรและก็คุณนายนะครับ ตามด้วยชุดขันหมากเบงนะครับจาก บ้านนาทมนะครับจากแม่บ้านผู้นำชุมชนบ้านนาทมตำบลบ้านใต้ครับผม ตามด้วยชุดเถิดเทิงและเครื่องบริวารกฐินนะครับ ถัดจากนั้นก็จะเป็นรถประดับองค์กฐินและปิดท้ายด้วยนางฟ้อนนางรำครับท่านผู้ชม กฐินเป็นศัพท์ในพระวินัยปิฎกเถรวาท เป็นชื่อเรียกผ้าไตรจีวรที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ภิกษุผู้จำพรรษาครบสามเดือนแล้ว สามารถรับมานุ่งห่มได้ การถวายผ้ากฐินนั้นจัดเป็นสังฆทาน คือถวายแก่คณะสงฆ์โดยไม่เจาะจงภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เพื่อให้คณะสงฆ์นำผ้าไปอปโลกน์ยกให้แก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ตามที่คณะสงฆ์ลงมติ คณะสงฆ์วัดหนึ่งหนึ่งสามารถรับกฐินได้ครั้งเดียวในรอบปี มีกำหนดระยะเวลาเพียงหนึ่งเดือน คือตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดไปจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ระยะเวลานี้เรียกว่ากฐินกาล
因此功德是一项重要的活动。至于仪式与中部地区类似，但以散人和他们的随从大多是放置在空旷处的家用器具，供信息或附近询门携带电子神头、圣人的骨灰等东西来参拜。
最後のパレットはバンタイからのパレットです。じゅうにがつに文化品とは、กฐินはソイの縫い時に縫いの伸ばれ、伸ばして縫いやすくするために使用される木製のフープです。したがって、省略に送られるループ、草本または衣服である。自身のぬぬぬの危険です。
ค่ะสำหรับขบวนนะคะที่ทุกท่านรับชมในขณะนี้ค่ะ ก็เป็นจากทางเดือน สิบสอง นะคะบุญกฐินค่ะจากทางตำบลบ้านใต้ค่ะ
เป็นแห่องค์กฐินนะครับ ครบถ้วนสมบูรณ์ ตามประเพณีนะครับ บริเวณรถที่กำลังเคลื่อนผ่านบริเวณประรำพิธีขณะนี้นะครับ เป็นการแห่องค์กฐินนะครับ
ขอขอบคุณชาวตำบลบ้านใต้อำเภอสว่างแดนดิน ในความเสียสละหยาดเหงื่อแรงกายทรัพย์สินเงินทอง ร่วมแรงร่วมใจกันทำในสิ่งดีๆเพื่อสังคมนี้บ้านเมืองนี้ ทำให้เห็นว่าในสังคมนี้โลกใบนี้ ยังมีคนอีกมากมายที่ได้อุทิศตนและทำความดีเพื่อสังคม สำหรับคนแรมทางแล้ว สิ่งนี้คือดอกบุญที่จะเบ่งบานเป็นพลังในใจของคนแรมทาง และจะเบ่งบานเป็นพลังในใจของท่านผู้ชม และคนทั้งโลกไปตราบนานเท่านาน ขอบคุณข้อมูลบุญกฐินจากอาสมวัฒนธรรมวลัยลักษณ์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ขอบคุณเพลงพิณและดนตรีประกอบโดยท่านมงคลสารพัฒน์เลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลบ้านใต้ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ